นะครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับเดี๋ยวคุณครูจะมาสอน นะครับ วิธีการเขียนโปรแกรมการหาพื้นที่วงกลมนะครับ ด้วยโปรแกรม Scratch กันนะครับ เอ่อ วงกลมนะครับก็คือ ในวงกลมอ่ะจะมีจุดศูนย์กลางวงกลมนะครับ ก็คือจุด ตัดที่ นักเรียนลากเส้นจาก วงกลมใดวงวงเส้นขอบวงนะครับ เส้นขอบวงกลม นะ ไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับอ่ะสมมุตินี่ครูลากมาปุ๊บ อ่ะ แล้วก็ครูสร้างอีก หนึ่งจุดปุ๊บมันจะมีจุดตัดกัน นะครับ ปุ๊บนี่ปุ๊บเนี่ยจะมีจุดตัดตรงนี้นะครับเขาเรียกว่า จุดศูนย์กลางวงกลม เรียกจุดศูนย์กลางวงกลมและจากจุดศูนย์กลางวงกลมไปที่ เส้นรอบวงตรงนี้เราจะเรียกว่ารัศมี เพราะฉะนั้นจุดศูนย์กลางวงกลม ไปรัศมีไปในทิศทางใดจะมีค่าเท่ากันทุกตัวทุกเส้นนะครับจากจุดตัดตรงนี้ จากจุดตัดตรงนี้นะไปเส้น ขอบของวงกลมเนี่ยเขาเรียกว่ารัศมี นะครับ โอเคตรงนี้นักเรียนเข้าใจยังครับเพราะเราต้องเอามาใช้ในการคำนวณในการหาพื้นที่วงกลมด้วย นะครับ อ่ะโอเค นะครับ หาพื้นที่วงกลม นะครับอ่ะสื่อการสอนตรงนี้นะครับอ่ะ ตามสไลด์เลยนะครับสื่อการสอนตรงนี้อยู่ในห้องของ Kruaof สอนคอมพิวเตอร์นะครับก็จะแปะลิงก์นี้ใน YouTube นี้นะครับเข้าไปที่เว็บ kruaof ดอท คอม ด้วยนะครับ เอ่อ kruaof ดอท คอม เค อาร์ ยู เอ โอ เอฟ ดอท ซี โอ เอ็ม ตรงนี้ นะครับ อ่ะ นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของครูด้วยนะครับอ่ะในนี้เรามาเริ่มเรียนกันเลยนะไปที่โปรแกรม Scratch กัน นะครับอ่าโปรแกรม Scratch ครูหาย อ่ะโปรแกรม Scratch นะครับอ่ะ หาพื้นที่วงกลมนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการก็คือรัศมี สูตรคำนวณของมัน อ่ะ สูตรคำนวณในการหาพื้นที่อ่ะคุณครูมาที่ เพิ่มสไลด์ นะครับ เขียนสูตร คำนวณ การหาพื้นที่วงกลม นะครับ สูตรคำนวณในการหาพื้นที่วงกลมตรงนี้นะครับ ตรงนี้คุณครูขอ เป็น สูตรของมันนะครับก็คือ คุณครูเขียนดีกว่า พื้นที่นะครับ ครูเขียนตรงนี้ว่าพื้นที่ พื้นที่วงกลม พื้นที่วงกลม มีค่าเท่ากับ คุณครูใช้แทรก สมการทางคณิตศาสตร์นะครับ คุณครูเอา เอ่อ นี่เศษส่วน ปั๊บ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งอ่ะ ยี่สิบสอง ส่วนเจ็ด นะครับ อ่ะ ครูเอายี่สิบสองส่วนเจ็ดของคู่นี้มา ลากตัวใหญ่หน่อย นะครับ ปั๊บไม่ใช่ อืมยี่สิบสองส่วนเจ็ดตรงนี้ นะครับ คุณครูเขียนต่อไปว่า คูณนะครับคูณ อ้าว คูณรัศมี สองรอบ คูณรัศมีสองรอบนะครับ เพราะนั้นพื้นที่วงกลมตรงนี้จะมีค่าเท่ากับ อ่ายี่ สูตรการหาพื้นที่ในการคำนวณ พื้นพื้นที่วงกลมนะครับนักเรียนจดไปเลยนะครับ ขยายจอ นะครับ สูตรการหาพื้นที่วงกลมก็คือ ยี่สิบสองส่วนเจ็ดคูณรัศมีสองรอบรัศมีก็คือความยาวตั้งแต่จุดศูนย์กลางถึงเส้นรอบวง นะครับจุดศูนย์กลางถึงเส้นรอบวงอันนี้จะเป็นการหาพื้นที่วงกลม นะครับใช้ยี่สิบสองส่วนเจ็ด คูณรัศมีสองรอบนะครับ โอเค ทีนี้เรามา ต่อนะครับอ่ะมาเริ่มกันเลยนะครับเปลี่ยนหา state นะครับ state ก็คือคุณครูหาพื้นที่ อ่าอะไรก็ได้นะครับคุณครูใช้แมวเนี่ยครับเป็นพระเอกของเรื่องนะครับ ใช้แมวนี่แหละครับเอาเลื่อนขึ้นหน่อยนะครับ เสร็จแล้วครูก็มาที่ Control เริ่มการเขียนโปรแกรมเลยนะครับ เริ่มการเขียนโปรแกรมปุ๊บ คุณครูให้ใช้ ถามกันเลย มันต้อง input ข้อมูลก็คือถามขนาดรัศมีจากแป้นพิมพ์ ก็ไปที่ sensing นะครับ ก็ไปที่ arc ตัวนี้นะครับ แล้วก็ถาม <coughs> ถาม ถามว่ารัศมี ของวงกลม มีค่าเท่าไหร่ อ่า เสร็จแล้วก็มาในการ เออเขาเรียกว่าอะไรอะ รับข้อมูลแล้วเราก็มาการประมวลผลและก็แสดงผลเลยนะครับ คุณครูก็มาให้ตอบนะครับ say ตอบปุ๊บ นี่คือตอบ ทีนี้พอตอบปุ๊บ เราต้องตอบผลการประมวลนะครับ การประมวล say อะไรให้แสดงถึงเอ่อ operation คุณครูใช้คำ operation นะครับ join join คือการต่อคำ การต่อคำนะครับ คำแรกนะครับ ครูใช้คำว่า พื้นที่วงกลมนี้มีพื้นที่วงกลมนี้เท่ากับ แล้วครูก็เว้นวรรคไว้สองอันนะครับ เสร็จแล้วครูก็มา ตรงนี้ก็ต้องมาต่อใช่ไหมครับ ครูก็จอยอีก จอยปุ๊บ <coughs> จอยตรงนี้ปุ๊บ ครูก็จอยอีกครั้งหนึ่ง ครูก็จอยอีกครั้งหนึ่ง แต่ครูจอยตรงนี้ จอยอันนี้นะ จอยอันบานาน่าตรงนี้นะ นี่นะครับ จอยอันนี้ เส้นจะมีขอบขาวๆนี่ ปุ๊บ ปั๊บ อ่า ตรงนี้นะครับ เพราะนั้นจะมีจอยซ้อนกันสามตัวนะครับ ตรงนี้คุณครูใช้คำว่า อืม ไม่เอาดีกว่า ครูเอาออก เอาออกก่อน เพราะนั้นมีจอยสองอันนะ นะครับ บานาน่าตัวแรกเนี่ยใช้คำว่าหน่วยนะครับ ใช้คำว่าหน่วยเคาะก่อน เคาะสักสองครั้งคำว่าหน่วย แล้วก็พิมพ์คำว่าหน่วยไป ส่วนตรงนี้คือการประมวลผลนะครับ คุณครูเอาเครื่องหมายคูณมาใส่ ตรงนี้ นี่อันบนคือบวก ลบ คูณหาร คุณครูเอาคูณมาใส่ ใส่ในช่อง Apple นี่นะ ใส่ในช่อง Apple นี่นะครับ แล้วก็ปล่อยนะครับ แล้วครูก็เอาอันแรกก็คือ เอาหารนี่นะ เอาหารนี่มาใส่ในช่องอันแรก ช่องตัวแรก พื้นที่อันแรก ปุ๊บ นะครับ แล้วครูก็เอาคูณมาอีก คูณมาใส่อันที่สองนี้ ปุ๊บ อ่า นักเรียนดูนะ อันแรกครูก็เป็น ยี่สิบสอง หารกับ เจ็ด นะครับ แล้วก็มีเครื่องหมายคูณ คูณตัวนี้คือค่าที่เรารับ มาจากแป้นพิมพ์ที่เราถามเขา เราก็ไปที่ sensing แล้วก็เติม art เข้าไป answer คือคำตอบเข้าไป answer คือต้องคูณสองรอบใช่ไหมครับ เรารับค่ารัศมีมาสองรอบ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือโค้ดของ การ เขียน อ่ะ ทีนี้เรามาดูกันนะครับ อ่ะ สั่งรันปุ๊บ มันก็จะถาม แมวจะถามว่ารัศมีของวงกลมมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นักเรียนก็ใส่ไป ครูใส่สักเจ็ด สมมุติครูใส่สักเจ็ด เจ็ดหน่วย เสร็จแล้วครูก็ กดเครื่องหมายถูกตรงนี้ ปุ๊บ มันก็จะแสดงมาว่าพื้นที่วงกลมนี้เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ หน่วย เห็นไหมครับ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ หน่วย อ่ะ เดี๋ยวครูขยายหน้าจออีกครั้งหนึ่ง นะครับ อ่ะ ทีนี้เริ่มใหม่ นะครับ รัศมีของวงกลมมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ สมมติใส่ สมมุตินักเรียนใส่ สิบสี่ นะครับ สิบสี่ แล้วกด enter บนแป้นพิมพ์ ปุ๊บ มันจะตอบเลยว่าพื้นที่วงกลมนี้มีค่าเท่ากับ หกร้อยสิบหก หน่วย นะครับ โอเค นะครับ ทีนี้ไอ้หกร้อยสิบหก หน่วยนี้มาจากไหน มาจากสูตรของเรานี่คือ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด คูณรัศมีสอง สองรอบนะครับ ยี่สิบสองคูณเจ็ด คูณรัศมีสองรอบ รัศมีมาจากไหน รัศมีมาจากการถามของเรานี่เอง นี่ เราตอบว่า เราถามว่ารัศมีของวงกลม ก็ถามรัศมีของวงกลมนะครับ นักเรียนใส่ไปสักสามก็ได้ เราใส่สักสามหน่วยนะครับ รัศมีก็คือจากจุดศูนย์กลางถึงเส้นรอบวงนะครับ มันก็จะนี่คำนวณมาให้ว่าพื้นที่วงกลมนี้จะมีค่าเท่ากับ ยี่สิบแปดจุดสองแปดห้าเจ็ดหนึ่งสี่สองแปดห้าเจ็ดหนึ่งสี่สองแปดห้าเจ็ดหนึ่งสี่ นะครับ หน่วย โอเคยังครับ สำหรับ นี่คือการหา สูตรในการหาพื้นที่ของ วงกลมนะครับมันสตาร์ทคลิกแล้วก็รัศมีของวงกลมนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ แล้วก็ ถามแล้วก็รอคำตอบนะครับ แล้วก็ตอบคำตอบเลยให้ say นะครับ จอย จอยไอ้คำพูดนะครับ เพราะว่าคำพูดเราก็ต้องใช้ ใช้ในการเชื่อมต่อตัว ตัวแปรหลาย ๆ ตัวนะครับ ตัวแปรเรามีแค่ตัวเดียวคือ answer คือคำถามเรามีถามเรา ask เรามาต้อง answer ยี่สิบสองจุดเจ็ด นี้เป็นค่าคงที่คูณกับรัศมีที่เราถามเขาสองรอบ นะครับ โอเคนะครับ นี่คือโจทย์สำหรับในการเขียนโปรแกรมหาพื้นที่สะหาพื้นที่วงกลมนะครับ สำหรับวันนี้คุณครูต้องลาไปก่อน คุณครูพูดผิดคาดหรือไม่เข้าใจตรงไหน ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ให้นักเรียนนะครับ ไม่เข้าใจให้เรียนกราบวนไปดูคลิปใหม่ นะครับ อีกทีว่ารัศมีมันคืออะไร สูตรมันคืออะไร จดสูตรนะครับ ให้ถูกต้องนะครับ สำหรับวันนี้คุณครูต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ